สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเดรสยีนนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ น้ำหนัก สามสิบ โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบหก บาทค่ะ
อ่าเรามาดูกัน
ค่ะ
มาดูกันว่าจะแบบไหนอะไรยัง่ไงนะคะ
ใช ค่ะป๊า
ลูกค้าค่ะ
ดตัวแรกมาก็น่ารักเลยค่ะ
อ๋อสวยเด้
เอาน่ารักแท้
อ น่ารักเลยลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวนะคะ ประมาณการ หกสิบหก บาทนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นยีนลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลย ลูกค้าจ๋าไม่ต่ำกว่า สองร้อย แน่นอนนะคะ
อ่าอุ้ยพี่นางตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยนะคะ
ใช
ลูกค้าค่ะเห็นลูกค้าขายแอบไปดู
่ค่ะ ค่ะ
แอบไปดูลูกค้าขายจำนำอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
อ่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ต้นทุนเพียงแค่หกสิบหกบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าคุ้มมาก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาคือน่ารักแท้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส ก็จริงนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ไซส์โอเคเลยลูกค้าจ๋าไซส์โอเคเลยนะคะ
ไซส์โอเค
อยู่ประมาณไซส์ M นะคะ
อ่ะใช้แล้วสาวสาวสาวไทยทั่วๆไปนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่ตามหางานแฟชั่นยีนนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้ได้ เป็นเดรสยีนค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนกลุ่มแม่บ้านนะคะ สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ
อ่าอุ้ยพี่นางสวย
อุ้ยสวยอ่ะ
สายเดี่ยวก็มีมาแขนกุดแขนสั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาค้าค้ามาให้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เราปิดท้ายด้วยเดรสยีนของเราค่ะลูกค้าจ๋า
ใส่แล้ว
ตัวนี้นะคะ สั้นมีมายาวมีมา
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นสายเดียว เป็นสไตล์แบบว่าสายเอี้ยมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์แขนกุดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
มีมาหมดเลย
มีมาหมดเลยเด้อลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอ่ะ
ค่ะอุ้ยน่ารักแฟชั่นมากแฟชั่นเยอะมากลูกค้าค่ะสวยน่ารักเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไซส์ก็โอเคโอเคพอดีเลยนะคะค้าไซส์มาให้เลยนะคะแต่ไซส์ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่
ค่ะ
M M เนอะประมาณ M นะคะลูกค้าค่ะ
ประมาณ M ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะ น้ำหนัก สามสิบ โลนะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนนะคะ เราประมาณการ หกสิบหก บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นยีนนะ
ค่ะ
ลูกค้าเอาไปแบบว่าคัดแยกแล้วก็ซักรีดทำราคาได้เลย
ได้เลยนะคะ
เหมือนมีกล้วยบอกเนาะ สองร้อยห้าสิบบาท
อ่าพอดีพองามเลยสองร้อยห้าสิบ่นะคะ
ลูกค้า ใช ค่ะ ลูกค้าป๊าบ
น่า
สวยอ่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากอ่ะ
ค่ะ
คุ้มมากและงานยีนทำราคาได้ค่อนข้างดีเลยลูกค้าจ๋าแล้วก็ไม่มีเอาไม่มีตกเทรนด้วยขายได้เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอ๊ะ อันนี้แฝดไหม
ยังไงอุ้ยเห็นตัวเลขที่หนูไปแล้ว
เหมือนเห็นไปแล้ว
อ่าใช่แล้วค่ะน่าจะเป็นแฝดแล้วค่ะพี่นางค่ะ
ป๊า ด อ่ะ น่าจะเป็นแฝดลูกค้าจ๋ามีมานะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะชอบกระสอบนี้
ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วได้ตามนี้ทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยน่ารัก
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ้ยน่ารักจริงๆ ลูกค้าจ๋าแล้วไซส์ไม่ใหญ่มากนะ ไซส์โอเคเลย ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราคัดไซส์คนไทยโดยทั่วไปนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่แล้ว
ถ้าเป็นกระสอบนี้รวมๆแล้วที่เห็นจะอยู่ประมาณไซส์ M นะคะ
อ่าประมาณ M นะไซส์กล้วยก็มีนะเมื่อกี้เมื่อกี้มีเหมือนกันนะคะค้าไซส์มาให้แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่
มีค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
M นะคะลูกค้าค่ะอุ้ยน่าร่ัก
ใช ค่ะป๊า
น่ารักเลยแขนยาวก็มีมา
ด น่ารักใช่ค่ะ
แขนยาวมีมาแขนสั้นแขนกุดนะคะเอี้ยมนะคะมาหมดเลยไซส์ดงไซส์เดี่ยวนะคะลูกค้าค่ะค้าค้ามาให้เลยนะคะ
มา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋า เอฟ ก่อนได้ก่อนเด้อ ลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าเกรด A ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
ค่ะ
ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้ววิ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
น่ารักจริงๆแล้วเนื้อผ้าเขาเป็นคล้ายๆกับเนื้อผ้ายีนบาง
น่ารักมาก ใช่ค่ะเป็นเดนิม
ลูกค้าจ๋าใช่เป็นเดรสยีนที่เป็นเนื้อผ้าคล้ายๆเดนิมนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวย้อ่ะ
อ่าใช่แล วลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวยจริงลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าให้เร็วให้ไวเลยนะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะแฟชั่นตามนี้ได้แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ได้ตามนี้ทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าราคาเท่าไหร่นะคะพี่นาง
สี่พันบาท
สี่พันบาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้น แต่ว่าอ่ะจำนวนตัวแต่ละกระสอบนะคะ เราประมาณการนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่างกระสอบนี้เราประมาณการอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะคะ
ค่ะใช่แล้วประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยอ่ะลูกค้าจ๋าโค้งสุดท้ายอีกไม่กี่วันสิ้นเดือนค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ อย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ ลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นสุดคุ้มของเดือนนี้นะคะ สนใจสินค้าหมวดไหน ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอุ้ยมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงค่ะมีแต่ตัวสวยๆมีแต่ตัวน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารัก ไซส์หนูก็มีพี่นางใส่ได้เป็นแฟชั่นด้วยสวยเลยนะคะแขนยาวนะคะตอนนี้สวยเลยน่ารักน่ารัก
ค่ะ เอาได้ ค่ะ ค่ะ อุ้ยน่ารัก
สวยเลยด้วยค่ะอ่ะคะไซส์มาให้เลยอ่ะคุ้มมากอู้
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
มือหนึ่ง มือหนึ่งไหมคะ
อุ๊ย
มือหนึ่งไหมคะป้ายห้อยมาเลยนะคะของ
ป๊า ด
Forever
จ้ะ
Forever นะคะลูกค้าขาแต่เป็นป้ายห้อยมาเลยนะคะอ่ะป้ายมาเลยนะคะลูกค้าขา
ป๊าดได้ป้ายมาเลยนะคะ
อ่าของ Forever เลยนะคะลูกค้าขา
ป้าลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ใคร F ก่อนได้ก่อน ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวยจริง ลูกค้าจ๋าแล้วก็ที่จับมานะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ไม่ใหญ่ด้วยไซส์โอเคนะคะ
อ่า
สีเข้มสีสนิมสียีนแบบว่าสียีนฟอกนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
มีคละมาหมดเลยนะคะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักจริงๆ
น่ารักมากลูกค้าค่ะ
น่ารักอ่ะ อยากได้อยากใส่อยากใส่เองลูกค้าน่ารักมาก
ของมันต้องมีอยู่แล้วค่ะพี่นางค่ะวัยรุ่นวัยทำงานวัยแม่บ้านก็ใส่กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่ได้หมดเลยได้ทุกวัยเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ได้ ได้ ค่ะ
น่ารักอ่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าใส่เที่ยวแบบว่าอะไรนะ ชิคชิคชิวๆเขาเรียกอะไรกันนะภาษาวัยรุ่นแหม
ได้เลยนะคะ อ่า
ไปแบบคาเฟ
ชิคๆคูลๆอ่า
่นะคะอา chic chic cool cool ชิวๆนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊า
นะคะ
ด
หรือไปจับเซ็ตขายไป
ลูกค้า
match ขายก็ได้นะ กับเสื้อยืดอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ได้
เสื้อยืดสีขาวเป็นเกาะอกเป็นสายเดี่ยวนะคะ
ได้
ได้เลยนะคะลูกค้าขา
ค่ะได้เลย ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทเท่านั้นกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ F ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ
ค่ะ อ่ะใช่แล้วได้ตามนี้ทุกตัวเลยนะ
ใช่ค่ะลูกค้าอุ้ย
อุ้ยนะคะ ลูกค้าค่ะมีแต่ตัวสวยๆอ่ะ
น่ารัก ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ามีแต่ตัวแบบสวยๆน่ารักอ่ะลูกค้า
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนาะ หวานหวานเบลเบลก็มีมานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะใส่เซ็กซี่ก็มีมานะคะ
อ่ะ
ลูกค้าเท่ๆก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลูกค้าค่ะมีทุก
ใช่แล้วค่ะ
มีทุกแบบเลยนะคะอุ้ยแบบนี้มาเยอะนะมือหนึ่งหรือเปล่าคะพี่นาง
ยังไงคะ
เห็นสามสี่ตัวแล้วแบบเนี้ยมือหนึ่งน่าจะเป็นมือหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะอ่า
เอ้ามือหนึ่งหรือเปล่ามาเป็นเซตเลยนะคะ
ประมาณมีประมาณสามสี่ตัวนะคะกระสอบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ สามารถแบบใส่เป็นทีมไปได้นะ
ได้เลยนะคะ
สามารถใส่ไปเป็นทีมได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป๊า
ใช่แล้วค่ะ
ดลูกค้า สวยอ่ะ ลูกค้าคือดูน่ารักมากลูกค้าจ๋า
น่ารักเนาะ
อยากลองเด้ลูกค้างามอีหลี
ต้นทุนหกสิบหกบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหกสิบหก บาทเท่านั้นต่อตัว ลูกค้าจ๋าแนะนำนะกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าใครสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามานะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะพี่นางค่ะโปรโมชั่นของเรา
ยังไงคะ ค่ะ
ใกล้แล้วใกล้หมดเขตแล้วนะคะโปรโมชั่นของเดือนกรกฎาคมนะคะ
ใกล้แล้ว ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะอีกไม่กี่วัน
ค่ะ
สามวันรวมวันนี้เป็นสามวันนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าค่ะรีบๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่าลืมนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะ
ค่ะ
อย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะ ลูกค้าจ๋าโปร้โมชั่นของเดือนนี้นะคะ
ใช่แล ว
โค้งสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วันแล้ว ลูกค้าจ๋าป๊าดเนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือได้ทุกตัวเลยลูกค้า
น่ารักมากเลยอ่ะข้างหน้าข้างหลัง
สวยอ่ะ
อ๋อข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าแบบนี้นะคะขออภัยด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
จ้ะ สวยลูกค้าจ๋า F ได้เลยนะ
สวย
กระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด
อ่าเกรดเอยั่วๆจริงๆลูกค้าจ๋าอุ้ยน่ารักอะชอบ
A ยัวยัวจ้า ใช่ ค่ะ อุ้ยชอบน่ารัก
ชอบอยากได้
อยากได้เหมือนกัน
อยากได้เอง
อยากใส่เองคนรีวิวยังแบบว่าอยากได้อยากใส่อุ้ยอีกแล้วว่ะ
อยากได้เองเลยนะคะลูกค้าค่ะ อีกแล้วน่ารัก
อุ้ยลูกค้าน่ารักมากเลย สวยอ่ะ
ชอบชอบแนวแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะงานยีนแบบนี้นะคะขายได้ทั้งปีด้วยไม่มีเอาด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะป้าใจดี
อ่ะ ทุกตัวกันเลยทีเดียวค่ะพี่นางค่ะ
ใช่แล้วนะคะใจดีมากนะคะลูกค้าจ๋ารีวิวให้เห็นทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วจ้าคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะคะให้เห็นทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเดรสยีนผู้หญิงนะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะน้ำหนักสามสิบโล ราคา สี่พัน บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ หกสิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ